อ๋อหนูอาจจะไปติดอีนี่พลาสเตอร์เนื้อมันก็เลยปูด
ใช่ฮะ
หนูก็กลับมาทำแผลเหมือนเดิมสิ
ใช่หนูก็ทำแผลเหมือนเดิมแต่ว่า มันก็เป็นหนองออกมาทั้งที่มันก็ไม่ได้จิกนะอีข้างเนี้ย
อาจจะโดนกระแทกอ่ะอันนี้หนูไม่เจ็บใช่ไหม
หนูไปดึงหนังด้วยแหละ
ดึงหนังดึงตัดหนังทิ้งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูเหมือนแบบเหงื่อออกเท้าบางทีหนังพวกอย่างนี้เยอะ เวลาเราจะตัดหนังหรือจะดึงหนังหนูจะต้องแช่น้ำ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่แบบตัดแห้งๆเนี่ยขี้เล็บพวกเนี้ย ที่มันจะทำให้เราเจ็บพวกเนี้ยค่ะ นิดนึงนะคะ ถ้ามันเหลืองนั่นหมายความว่ามันผ่านการอักเสบมา เยอะ อ่ะโล่งไหมกดอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
โล่งไหม การทำแผลก็ทำแผลเหมือนเดิมนะ น้ำเกลือเทราด กดอย่างนี้คือเบาเนาะ
ค่ะ
ไม่เจ็บนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะหนูปิดให้เพียงหน่อย ปิดให้เพียงหน่อย